ท่านผู้ชมครับ หลังจากที่เธอได้พาลูกๆนะครับมาอยู่ที่จังหวัดกระบี่ และเธอก็เปิดร้านขายอาหาร ซึ่งเป็นสิ่งที่เธอถนัดนะครับ เรามาดูกันดีกว่านะครับ เรื่องราวจะดำเนินต่อไปอย่างไรครับ ต้องบอกว่าเห็นว่าทันทีที่เราเปิดร้านอาหารเราไปกู้สตางค์มา สองหมื่น ใช่ไหมฮะ
ค่ะจ้ะ
ก็มีรายได้ที่จะส่งเสียลูกๆทั้งสามคนเนี่ยให้ให้เรียนหนังสือด้วย ก็ดูเหมือนว่าชีวิตน่าจะมีทางออก
ค่ะ
แล้วก็น่าจะไปได้ดีนะครับ
ค่ะ หลังจากนั้นนะคะก็คือพอเริ่มจะไปได้ดีนะคะทางร้านอาหารนะคะก็คือลูกๆก็ได้เรียนนะคะแต่ว่าในการที่ลูกๆไปโรงเรียนนะคะคือต้องสอนให้ลูกๆค้าขายด้วยค่ะตอนเช้านะคะลูกคนที่สองนะคะคือเขาต้องทำเขาต้องเอาของไปขายนะคะพอเลิกเรียนตอนเย็นประมาณสี่โมงเย็นก็ต้องมาเอาตอนนั้นทำวุ้นมะพร้าวด้วยค่ะอาจารย์
อืม อืม
วุ้นมะพร้าวน้ำหอมค่ะอาจารย์
ครับครับ
ก็ใส่แก้วนะคะส่งทุกร้านนะคะ
ครับ
ลูกชายก็ต้องมาเอาไปส่งทุกร้านนะคะ
ครับ
จะจะมีโอกาสได้เล่นกับเพื่อนๆไม่ไม่ค่อยได้เล่นหรอกค่ะนะคะก็นี่คือสิ่งที่เราพยายามสอนลูกนะคะ
อา ครับ
ว่าเราต้องช่วยกันนะคะก็เริ่มไปได้อยู่ได้นะคะแต่แล้วนะคะอาจารย์เหตุการณ์ที่ไม่คาดคิดก็เกิดขึ้นนะคะพ่อดิฉันก็ป่วยหนักและก็แม่ก็เป็นอัมพฤกษ์นะคะ แล้วน้องชายก็ถูกรถชนนะคะ
อืม
พ่อป่วยเป็นเบาหวานนะคะสุดท้ายก็ท่านเป็นหัวใจความดันสุดท้ายก็ไตค่ะ
อืม
ก็ใช้เวลานะคะในการที่ต้องคือเก็บเงินตรงนั้นได้มานิดๆหน่อยๆภายในเจ็ดคนพี่น้องนะคะทุกคนก็ต้องช่วยกันตัวดิฉันเองก็ขายค้าขายไปได้เงินก็ไปช่วยตรงนั้นนะคะ ปรากฏว่าพ่อก็เสียชีวิตนะคะ
ครับ
พอวันที่พ่อเสียชีวิตตัวดิฉันเองก็มีความรู้สึกว่าเอ๊ะชีวิตเราทำไมถึงได้มันวิกฤตถึงขนาดนี้
ครับ
ตัดสินใจอีกครั้งนะคะอาจารย์ก็คือไปกู้เงินนอกระบบมาค่ะ
อ๋อ
เปิดร้านอาหารคิดว่ามันอยู่ได้ค่ะอาจารย์เพราะลูกค้าเข้าเราก็จ้างพนักงานมา
ครับ
คนช่วยนะคะผู้ช่วยมาสามคนต้องเปิดร้านปิดประมาณตีสองกลางคืนนะคะ
มาช่วย อา
กิจการเริ่มดีขึ้นแต่ว่าเราต้องใช้เงินลงทุนตัวดิฉันเองก็ลงไปกู้เงินนอกระบบมาสองแสน
ครับ
มาเปิดร้านอาหารแต่อาจารย์เชื่อไหมคะว่าดอกเงินดอกนอกระบบดอกร้อยละสิบนะคะ
อืม
มันทำให้ชีวิตดิฉันแย่ที่สุดนะคะตอนนั้นจากสองแสนกลายมาเป็นต้นทบดอกต้นทบดอกนะคะกลายมาเป็นประมาณห้าแสนหกแสนค่ะอาจารย์มันเป็นอะไรที่บอกว่าโอ๊ยชีวิตฉันคงจะไม่ไหวแล้วนะคะแต่ก็ยังมีแรงที่สู้ก็คือ
อืม
สักวันหนึ่งดิฉันพยายามค้นหานะคะอาจารย์พยายามค้นหาอะไรที่ดีในชีวิตตลอดเป็นคนที่เปิดโอกาสให้กับตัวเองตลอดนะคะ
ครับ
แล้วนะคะอาจารย์วันที่ความเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น
ครับ
ก็คือนะคะทวดทีมณปัจจุบันนี้ท่านเป็นทวดทีมนะคะท่านมาที่ร้านดิฉันกำลังผัดก๋วยเตี๋ยวอยู่นะคะ
ครับ ครับ
ท่านก็เข้ามาที่ร้านท่านก็มาบอกว่าน้องเปิดร้านอาหารมานานแล้วยัง
อืม
อยู่กัน นะเนี่ยอยู่กันกี่คนดิฉันก็บอกว่าเนี่ยอยู่กับลูกๆนะคะสามชีวิตนะคะสี่ชีวิตท่านดิฉันท่านก็บอกว่าน้องทำกิฟฟารีนสิท่านพูดถึงกิฟฟารีนโดยตรงเลยนะคะอาจารย์ท่านไม่ได้อ้อมเลยนะคะ
อาไม่อ้อมค้อมเลยครับ
พูดทำกิฟฟารีนสิทำแล้วรวยนะพี่รวยมาแล้วท่านพูดอย่างนี้นะคะ
อา ครับ
ดิฉันท่านก็เล่าให้ฟังนะคะอาจารย์เล่าให้ฟังเล่าอยู่ประมาณสามชั่วโมงนะคะอาจารย์
ครับ
มีความรู้สึกนะคะว่าท่านบอกว่าท่านไม่มีความรู้แต่ท่านมีรายได้เดือนละหกหมื่นเจ็ดหมื่นอ่ะฉันไม่เชื่อค่ะอาจารย์
ครับ
แต่มีใจใจหนึ่งเป็นคนที่เปิดโอกาสให้ตัวเองอยู่แล้วแต่ใจหนึ่ง
อา ฟังฟังก่อน แต่เชื่อไหมยัง
ใช่ค่ะ
ยังแต่ว่าฟัง
ยังค่ะอาจารย์ ค่ะฟัง
ครับ
ก็เลยตัดสินใจนะคะควักเงินในกล่องที่เขาขายของนะคะหนึ่งร้อยบาทให้ท่านน่ะ
อะฮะ ครับ
ให้ท่านไปนะคะคือความรู้สึก <laughs> คือไม่อยาก
<laughs> จะได้จบๆอา
ใช่จะได้จบๆค่ะอาจารย์คือไม่อยากทำหรอกแต่ว่าท่านพูดตรงนานแล้วก็ให้ไปหนึ่งร้อยบาทนะคะ
ครับ
แล้วนะคะท่านอาจารย์แคตตาล็อกนะคะกิฟฟารีนดิฉันไม่ได้ดูเลยนะคะ
อืม
ตั้งไว้บนหิ้งก๋วยเตี๋ยวนะคะ
ครับ
สามเดือนดิฉันไม่เคยดูในแคตตาล็อกตัวนั้นเลยนะคะ
ครับ
ว่ามันคืออะไรกิฟฟารีนคืออะไรนะคะ
ครับ
แล้วต้องขอบคุณน้องสาวนะคะน้องสาวกลับมาจากจังหวัดปัตตานี
ครับ
นี่แหละค่ะโอกาสที่ได้เปิดใจนะคะ
อืม
น้องสาวก็มาถึงก็บอกว่าพี่แคตตาล็อกกิฟฟารีนใช่ไหมคะพี่เนี่ยน้องซื้อกิฟฟารีนใช้อยู่ที่ปัตตานีน้องสาวเรียนอยู่จังหวัดปัตตานีค่ะอาจารย์
ครับ
ดิฉันก็บอกว่าใช่สั่งให้สั่งของให้เขาหน่อยได้ไหมนี่เขาจะใช้ใช้อยู่เขาก็สั่งมาพันเก้าร้อยกว่าบาทค่ะอาจารย์
อืม โอ้ สั่งครั้งแรกเลย
ครั้งแรกค่ะอาจารย์พันเก้าร้อยกว่าบาทนะคะดิฉันก็เลยตัดสินใจโทรไปที่ศูนย์ศูนย์นะคะศูนย์กระบี่นะคะให้เขาเอาสินค้ามาให้นะคะ
ครับ กระบี่ ครับ
อาจารย์เชื่อไหมคะว่าทางศูนย์กิฟฟารีนกระบี่ก็โทรมาบอกว่าคุณกาญจนาใช่ไหมให้คุณกาญจนามารับปันผลด้วยนะเนี่ยคุณได้เงินปันผลจากกิฟฟารีน
อ๋อ ครับ ครับ
ดิฉันคิดว่าเงินปันผลอะไรคะอาจารย์คือไม่รู้เราไม่รู้เราไม่เข้าใจใช่ไหมคะอาจารย์
<chuckles> ตอนนี้ ตอนนั้นน้องให้สั่งก็สั่งให้ครับ
ใช่ค่ะ
แผนเผิน
ก็
แผนการตลาดเงินอะไรจะได้ อ ไม่รู้
ไม่รู้เรื่องค่ะอาจารย์
ครับ
ก็เลยตัดสินใจนะคะพาลูกสาวคนเล็กที่เพิ่งเดินได้นะคะขับมอเตอร์ไซค์พาลูกไปนะคะไปถึงปั๊บเห็นเขาบอกว่าใครที่โทรหาพี่ตะกี้ค่ะพี่มารับปันผลนะ
ครับ
น้องเขาให้สามสิบห้าบาทค่ะอาจารย์
อา
โมโหน้องเขามากนะคะอาจารย์พี่อุตส่าห์ใส่น้ำมันรถมาตั้งร้อยบาทแล้วมารับแค่สามสิบห้าบาทเนี่ยเอ๊ะมันเป็นอะไรทำไมได้แค่นี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์คือไม่เข้าใจค่ะ
<chuckles> ครับ ครับ
แต่นะคะอยู่ๆมีผู้ชายคนหนึ่งนะคะอาจารย์มารับเงินปันผลใกล้ดิฉันนะคะ
ครับ
ห้าหมื่น
อา
เอ๊ะดิฉันเริ่มมีความรู้ว่าเอ๊ะนี่มันเงินเขาได้อย่างนี้เลยเหรอคนนู้นเข้ามารับคนนี้เข้ามารับหลายๆคนนะคะอาจารย์
ครับ
ก็เริ่มมีความคิดว่าเอ๊ะเราน่าจะลองศึกษาดูก็เลยสะกิดถามพี่เขาผู้ชายที่ที่มารับปันผลนะคะบอกว่าพี่คะนี่พี่ได้อย่างนี้จริงเลยได้อย่างนี้จริงเหรอเขาบอกว่าเนี่ยพี่ได้อย่างนี้เนาะนี่พี่ทำงานเสาร์ทำงานจันทร์ถึงศุกร์นะพี่เป็นพี่เป็นคุณครูนะแต่พี่ทำกิฟฟารีนแค่เสาร์อาทิตย์พี่ได้เดือนละห้าหมื่นเนี่ย
ครับ อา
ดิฉันถามว่าเขาทำยังไงอะพี่ดิฉันถามนะคะ
อา ครับ
พี่ก็บอกว่าเนี่ยพอดีวันนี้มีประชุมน้องลองเดินเข้าไปฟังสินะคะ
ครับ
อาจารย์เชื่อไหมคะดิฉันตัดสินใจพาลูกตัวเล็กนะคะตอนนั้นยังไม่ทิ้งนมเลยค่ะอาจารย์
ฮะ อา
ก็พาไปฟังได้ฟังบ้างไม่ได้ฟังบ้างเพราะเขาร้องไห้ค่ะอาจารย์
ครับครับก็ต้องออกมา
ฟังออกมาก็เข้าไปออกมาเข้าไปอย่างเงี้ยค่ะอาจารย์แต่พอได้ฟังแล้วเริ่มมีความเข้าใจว่ากิฟฟรีนนะคะไม่ใช่งานขายค่ะอาจารย์กิฟฟรีนเป็นธุรกิจธุรกิจหนึ่งนะคะที่รายได้ไม่แพ้งานไหนๆเลยนะคะ
ครับ อืม
ดิฉันเริ่มมีความคิดเริ่มมีความ อยากเลยค่ะอาจารย์มีความอยากลองอยากทำนะคะ
ครับ
ตัดสินใจโทรหานะคะคุณอารีนะคะณนครรวดทวดทีม
ครับ
นะคะ คือทวดทีมอะสมัครให้ดิฉันแต่ไม่ทราบว่าไปวางไว้ให้ใครชั้นที่เก้าดิฉันก็ไม่ทราบค่ะอาจารย์
อื มๆๆๆ
นะคะและ
เขาก็คงอยากจะให้ทีมงานได้มีโอกาสเติบโตครับ
ใช่ค่ะใช่นะคะดิฉันก็เลยโทรหาทวดทีมให้ทวดทีมมาอธิบายให้ดิฉันเข้าใจ
ครับ
ทวดทีมก็พาดิฉันไปนะคะไปแนะนำคนไปชวนคนไปขายของตอนนั้นคือไม่เข้าใจค่ะอาจารย์
ดู ครับ
ทำกันแบบทวดก็คือไม่เข้าใจเหมือนกันดิฉันก็ทำกันแบบภาษีภาษากับทวดทีมนะคะไปขัดหน้านวดหน้าอะไรกันอย่างเงี้ยค่ะ
<laughs> ครับ ครับ
แต่ว่าทำกันแบบไม่เข้าใจแต่เรายังมีรายได้ค่ะอาจารย์
คือเหมือนกับหายอดไว้ก่อนแต่ตอนนั้นยังไม่รู้เลยว่าเฮ้ยจริงๆต้องมีการสร้างทีมนะ
ค่ะใช่ค่ะ ยังไม่รู้ระบบยังไม่รู้อะไรเลยค่ะอาจารย์นะคะแล้วก็นะคะอาจารย์ก็เลย
ครับ
ได้คอมมิชชั่นนะคะเดือนที่สอง ห้าพัน กว่าขึ้นตำแหน่ง Gold Star นะคะอาจารย์
ครับ
เริ่มแล้ว
จากจากสามสิบห้าบาท
ค่ะ
เดือนแรกเป็นห้าพันกว่าบาทในเดือนที่สองโอ้เติบโตเยอะนะครับ
ค่ะเริ่มแล้วนะคะ เติบโตแล้วค่ะพอเริ่มที่สามเดือนที่สามดิฉันเริ่มแล้วนะคะเดือนที่สามทำยอด
ครับ
เก้าหมื่น ได้คอมมิชชั่นมาหมื่นกว่าบาท
ครับ
ปรากฏว่านะคะ upline ของดิฉันนะคะณปัจจุบันนี้ก็คือคุณสุภาวดีและอาจารย์วรเดชทองนอกทองนอกนะคะท่านก็ได้มองเห็นองค์กรตรงนั้นเติบโตนะคะท่านก็มาหาดิฉันที่ร้าน
ครับ ครับ
ท่านต้องขอขอบคุณท่านจริงๆค่ะอาจารย์ท่านได้เอาระบบการทำงานนะคะ
ครับ
ระบบ Unity Network นะคะเข้ามาหาดิฉันและมาสอน
ครับ ครับ
บอกว่าน้องน้องโชคดีนะ
ครับ
อ่าคนพี่สุภาวดีก็บอกว่าน้องโชคดีนะน้องคือคนจังหวัดกระบี่คนแรกที่เจอระบบการทำงานตอนนี้พี่มาศึกษาระบบและพี่ประสบความสำเร็จ
ครับ ครับ ครับ
นะคะก็เลยพาตัวดิฉันที่ฉันตัดสินใจนะคะอาจารย์ปิดร้าน
อืม
และก็เดินตามท่านไปฟังระบบคนแรกจังหวัดกระบี่เลยค่ะ
ครับ
ตอนนั้นก็มีพี่สุรินทร์นะคะมาพูดให้ฟังครั้งแรกนะคะ
ครับ ครับ
ดิฉันก็พอฟังแล้วนะคะอาจารย์เริ่มเข้าใจนะคะอาจารย์ว่าโอ้ยนี่ถ้าเราชวนคนที่เรารู้จักที่เรารักที่เราเยอะแยะมากมายที่เรารู้จักและชวนคนให้คนเหล่านั้นน่ะซื้อสินค้าใช้ในกิฟฟรีนนะคะหรือเราใช้สินค้าก่อนเราใช้ดีแล้วเราชวนเขาเราแค่เล่าสิ่งดีๆให้เขา
ครับ ครับ ครับ
เราชวนเขาทำบัตรรถนะคะ
อา
เราเริ่มมีเครือข่ายนี่เลยค่ะเป็นเป็นช่องทางมันเป็นที่มาจนถึงดิฉันขึ้นตำแหน่ง
ครับ
Exclusive จนณวันนี้ค่ะอาจารย์
ก็พูดง่ายๆก็คือเราได้เริ่มเข้าใจว่าเอ่อช่วงแรกนะถ้าเราจะแนะนำธุรกิจเราควรจะพูดแบบนี้
ค่ะ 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 ค่ะ
พอเราสามารถชวนเขาเข้ามาสู่ธุรกิจของเรา
ค่ะ
เราจะต้องมาเรียนรู้วิธีการดูแล
ค่ะ
ช่วงแรกก็เหมือนหาคน ช่วงที่สองก็คือสอนคนช่วงที่สามก็คือรักษาคนเอาไว้นะฮะ
ค่ะ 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 ค่ะ
พอเราเราเริ่มต้นทำแบบนี้เนี่ยที่กระบี่ทีมงานของเราก็เติบโตขึ้นเรื่อยๆ
เติบโตขึ้นค่ะอาจารย์ก็คือดิฉันไม่รู้จักใครเลยนะคะ
ครับ
ดิฉันไปอยู่กระบี่ ดิฉันไม่มีญาติพี่น้องค่ะอาจารย์
ครับ ครับ
แต่ดิฉันอาศัยที่ว่าดิฉันไปฟังวิธีการทำงานนะคะ
ครับ
ของไม่ว่าจะเป็นของพี่นครมณีประสิทธิ์นะคะ อาจารย์ชนการ หรือว่าคุณสุรินทร์ และก็อาจารย์ณรงค์ศักดิ์นะคะ
ครับ
ผู้นำต่างๆที่ประสบความสำเร็จเข้ามาถ่ายทอดนะคะ ดิฉันจำนะคะ และเอามาทำงาน ดิฉันชวนคนที่ไม่รู้จัก
ครับ
เริ่มต้นจากคนที่ไม่รู้จักจริงๆค่ะอาจารย์
ครับ
นะคะ แล้วก็ชวนนะคะ อาศัยด้วยว่าเรายิ้มแย้มแจ่มใส
ครับ
เราเป็นมิตรกับเขานะคะ ก็เลยสร้างเครือข่ายนะคะ เริ่มมีเครือข่ายจากเกาะลันตานะคะ
ครับ
มีเป็นจากสิบคน เป็นร้อยคน เป็นพันคน
ครับ
ก็ขยายมาสู่ในเมืองกระบี่ค่ะอาจารย์
ครับ
แล้วก็เริ่มนะคะ กว้างนะคะ ออกมา
ครับ ท่านผู้ชมครับ เรื่องราวกำลังดำเนินไปด้วยความเข้มข้นนะครับ ในช่วงหน้าเราจะกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ ว่าเทคนิควิธีการบริหารทีมและการสร้างเครือข่ายให้แข็งแรงนั้น คุณกาญจนามีการทำงานอย่างไรบ้างนะครับ และช่วงนี้นะครับต้องขอบคุณผู้สนับสนุนรายการของเราครับ Giffarine Edelweiss เพื่อผิวกระจ่างใสของคุณครับ